สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ topten สร้างรายได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มานำเสนอนะครับเว็บนะครับ เครมบิทคอยนะครับ เว็บเครมบิทคอยเป็นเว็บที่ ถอนได้จริงได้ชัวร์นะครับ เว็บนี้ ผมจะมานำเสนอนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ5เว็บนะครับ เป็นเว็บที่ ต้อง ใช้เวลานะครับเคลมทุก5นาทีนะครับ แต่ ได้เยอะนะครับ แล้วก็ เคลมพร้อมกัน5เว็บเลยนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเคลมด้วยนะครับ และก็วิธีการเล่น ด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการสมัครนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการสมัครนะครับ ก็ แค่ใส่นะครับ ที่อยู่กระเป๋าบิทคอยของเรานะครับ ลงไปนะครับ ใส่ที่อยู่กระเป๋าบิทคอยของเราลงไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับล็อกอินนะครับ นี่ ส่วนลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่ต้องไปหายากนะครับ ทั้ง5เว็บเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันว่าทำยังไง captcha มันให้พิมพ์นะครับ ถ้าเราขี้เกียจพิมพ์เราก็มาตรงนี้นะครับ เสียง captcha นี่เราก็คลิกตัวล่างนี้นะครับ ใส่ใหม่นะครับ ใส่ที่อยู่กระเป๋าบิทคอยใหม่ ถ้าเราขี้เกียจ เด้งหน้านี้ขึ้นมาให้คลิกออกไปเลยนะครับ นี่มันจะเป็น captcha อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ง่ายดี นี่38ซาโตชินะครับ rate นะครับ rate ตั้งแต่10ถึง40ซาโตชินะครับ ภายใน5นาที10ถึง40ซาโตชิภายใน5นาทีนะครับ แต่ถามว่า เราต้องรอถึง5นาทีไหม ก็ได้รอนะครับ แต่ เรามีเว็บ5เว็บเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ เว็บ5เว็บนี้ มันเหมือนกันเลยนะครับ5เว็บนี้มันเหมือนกันเลย6เว็บแถมให้นะครับ5-6เว็บเหมือนกันเลย เราจะมาดูว่า5นาทีนี้จะไม่หมดไปสูญเปล่านะครับ เพราะว่าเราทำเว็บนี้เสร็จมาทำเว็บนี้ เว็บนี้ก็ดำเนินเวลาต่อไปนะครับ ก็รอแค่แป๊บเดียวนะครับ ความรู้ แป๊บเดียวก็ได้เคลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ผมก็จะขอ ใส่ที่อยู่ไว้ ทั้ง5เว็บเลย นะ ที่เกียจพิมพ์ครับ นี่คือขั้นตอนการล็อกอินนะครับ เก็บได้ การล็อกอิน ตัวนี้ผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับได้687ซาโตชินะครับ ตัวนี้21นะครับ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญเว็บพวกนี้นะครับ เราสามารถถอนนะครับถอนได้แบบ ไม่ต้องรอถึงยอดนะครับยอดเท่าไหร่เราก็สามารถถอนได้เลยนะครับ ถอนเสร็จแล้วนะครับ จะมาเข้าที่กระเป๋าตัวนี้ก่อนนะครับ เข้าที่กระเป๋าตัวนี้คือกระเป๋ารวมบิทคอย ของแต่ละเว็บนะครับเป็น ฟัตฮับนะครับ อ่านว่าอะไรวะ ฟูเคสฮับนี่แหละครับ เข้ากระเป๋าตัวนี้นะครับจะเป็นกระเป๋าที่ รวบรวมบิทคอยให้เรานะครับผมก็เพิ่งมาทำนะครับได้ 3,865 ซาโตชินะครับ เรามาดูวิธีการเคลมกันดีกว่านะครับว่า เคลมยังไงนะครับ เว็บนี้เลยนะครับการเคลมนี่ เว็บที่1นะครับก็บอกว่า 10-40 ซาโตชิต่อ5นาทีนะครับเราก็คลิกเคลมตรงนี้นะครับ นี่มันจะให้คลิก2ครั้งนะครับ นี่แล้วก็คลิกเคลม นี่ผมก็ได้29ซาโตชินะครับ5นาที ทีนี้ ได้29แล้วมันก็ให้รอ5นาทีนะครับ ระหว่างรอผมก็มาคลิกเว็บนี้นะครับ เว็บนี้ เคลมมันให้คลิก2ครั้งนะครับ ผมก็ได้29อีกนะครับเว็บนี้ นี่ แต่มันก็ให้รอนะครับ สูงสุดได้40ซาโตชินะครับก็ ลองคำนวณดูนะครับว่า5นาทีคูณ5เว็บนะครับคูณ40เราก็ได้200ซาโตชิในทุก5นาทีนะครับ อีก2ครั้งนะครับ อีก2ครั้งกดเคลม นี่ได้อีก29นะครับ เว็บนี้ผมยังไม่ถอนออกนะครับ874นะครับ874 ตอนนี้ผมก็ยังไม่ถอนออกนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูเลยครับว่ายอดเท่าไหร่ก็ถอนได้นะครับไม่ต้องรอเวลานะครับ ถอนเข้า ตัวรวบรวมนะครับ ตัวรวบรวมครับตัวนี้นะครับตัวนี้ได้14ครับได้700ครับ ก็ทำ5เว็บเลยนะครับถ้าเด้งโฆษณาอย่างนี้เราก็คลิกออกไปนะครับ นี่ ก็ได้17ซาโตชินะครับ สูงสุดอยู่ที่40นะครับต่ำสุดอยู่ที่10บางครั้งผมก็ได้40นะครับจาก21ก็เป็น38นะครับ เราก็รอนะครับรอเวลา เราก็ทำมาถึงเว็บนี้ถามว่าเว็บนี้เหลือกี่นาทีเหลือ2นาที3นาทีนะครับ นี่ เว็บนี้แถมนะครับเว็บนี้ไม่ใช่5นาทีเว็บนี้15นาทีนะครับแต่ เคมอัพสูงสุดได้ 1,000 ซาโตชินะครับถ้าเราดวงดีเราก็ได้ 1,000 นะครับ เว็บนี้ไม่ได้คลิกถอนนะครับก็จะเข้า ตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวรวบรวมนะครับ ตัวรวบรวม ที่กระเป๋าเอาผมมากินตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปอธิบายตัวรวบรวมมันคืออะไร นี่ แคปซ่าตัวที่1นะครับ อ๋อตัวแรกต้องใส่ที่อยู่บิทคอยตรงนี้นะครับ ที่อยู่บิทคอยแล้วก็มาแก้แคปซ่านะครับคลิกแล้วก็เลื่อนนะครับการแก้ แล้วก็แคปซ่าตัวที่2นะครับ อะไรนะ I N Z นะครับ I N Z ไปนะครับเหมือนว่า อะไรใส่ที่อยู่เลื่อนแคปชั่นแล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ เป็น L Q N ตามตัวแล้วก็คลิก get นะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้รับไปแล้วนะครับ50ซาโตชินะครับนี่ เข้าที่กระเป๋าตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับเหลือ1นาทีเองครับ เรานะครับเมื่อ เราคลิก ที่ใต้ลิงก์ผมแล้วนะครับ เราขี้เกียจหาอีกครั้งนะครับให้เราทำการ นี่ครับกดที่รูปดาวตรงนี้นะครับ bookmark ไว้นะครับ นี่ bookmark ไว้แล้วก็กดเสร็จสิ้น นี่ครับเสร็จสิ้น ตรงนี้แล้วก็คลิกเสร็จสิ้น ตรงนี้คลิกเสร็จสิ้น ตรงนี้แล้วก็คลิกเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้คลิกเสร็จสิ้นแม้กระทั่งกระเป๋านี้แล้วก็คลิกตรงนี้แล้วก็คลิกเสร็จสิ้นนะครับ ถามว่าไปอยู่ตรงไหนครับมาดูตรงนี้นะครับตอนนี้ เลื่อนลงไปเลยนะครับผม bookmark ไว้นี่ครับมันจะเรียงกันอยู่อย่างนี้ วันต่อมาเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าเว็บนี้เลยครับ ขอผมมา คลิกตรงนี้นะครับ กระเป๋าผมก็ bookmark ไว้นี่ครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับแต่ถ้าคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับหน้ากระเป๋าผม จะมาอธิบายหน้ากระเป๋านะครับเพื่อรอตัวนั้นนะครับ คลิกว่าวิธีสมัครยังไงนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้นะครับการสมัครกระเป๋ารวบรวมบิทคอยน์นี้ก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทุกเว็บนะครับแล้วก็รวมทั้งกระเป๋านี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะ logout ให้ดู จะได้รู้ว่าวิธีสมัครยังไงกระเป๋านี้ นะครับคุณก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่ นี่นะครับ Sign up นะครับให้ใส่ username อีเมล confirm email นะครับแล้วก็ใส่ที่อยู่กระเป๋า Bitcoin ใส่ password นะครับแล้วก็ ใส่ confirm password นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ยอมรับข้อตกลงแล้วก็คลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แต่ผม มีแล้วครับผมก็จะขอ ล็อกอินนะครับล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ รอช้านะครับ นี่ครับสามารถเคลมได้แล้วครับ นี่ สามารถเคลมได้ทุกเว็บแล้วนะครับนี่ เคลมได้แล้วนะครับ ที่กระเป๋านี่มันก็แจ้งเตือนอะไรของมันนะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับ 3,000 นะครับ ให้ดูนะครับ 3,915 ซาโตชินะครับ มาดู ว่า ผมเคลมแล้วผมถอนว่ามันจะเพิ่มขึ้นไหม ก็คลิกเคลมเลยนะครับ อันนี้คือ อ๋อเหมือนกับว่าเว็บนี้นะครับมันบอกว่าผมเข้า2ครั้งนะครับเพราะว่า ผมไป bookmark แล้วก็เข้าใหม่แล้วก็ลบออกไป ห้ามเข้า2ครั้งนะครับ เข้า2ครั้งยังไงนะครับใน1เว็บนี้นะครับเรา เปิด2หน้าไม่ได้นะครับหน้าหนึ่งมันจะเป็นไฟล์เสียไปเลยนะครับ ห้ามเปิด2หน้านะครับ ถ้าเราเข้า1รหัสเรานะครับ1รหัส IP 1เว็บก็เปิด1หน้านะครับ อันนี้มันก็มี5เว็บนะครับแต่ว่าเว็บตระกูลเดียวกันนะครับ นี่ครับ ผมจะเคลมให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วผมจะกดถอนนะครับว่ายอดเท่าไหร่ก็ถอนได้นะครับจริงนะครับนี่นะครับได้อีก31ซาโตชินะครับจาก67เป็น98แล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับผมก็พูดแค่แป๊บเดียวนะครับได้98มาดูวิธีการถอนนะครับผมจะถอนให้ดูแค่1เว็บนะครับ1เว็บ98นะครับเอาเว็บนี้เลย วิธีการถอนมาที่ Account นะครับ Account ตรงนี้ นี่ครับมันจะขึ้น Withdraw อยู่ตรงนี้ตอนแรกไม่มีนะครับ มาดูเว็บนี้ไม่มีนะครับถ้ากดเข้าไป Account แล้วจะขึ้น Withdraw คลิกเข้าไป Withdraw นี่ครับเรามีอยู่98เราก็ถอนให้หมดเลยนะครับ ถอนน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ น้อยกว่านี้ก็ได้แต่สูงสุดผมมีแค่98ก็คลิกอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ faucet hub นะครับ .io นะครับ เป็นชื่อกระเป๋าที่เก็บนะครับตัวนี้นะครับ เราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับแล้วก็คลิกฉันไม่ใช่ robot นะครับ ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็คลิก withdraw นะครับ นี่ก็ถอนเข้าไปแล้วนะครับ98นี่ก็เหลือ0นะครับมาดูว่าเข้าจริงไหม เรามาดูตรงนี้นะครับ 3,915 นะครับ ครั้งหนึ่งนานเป็น 4,013 4,013 เข้าจริงนะครับก็มาเข้าตรงนี้ แล้วทีนี้มาเข้าตรงนี้ว่ายอดการถอนตรงนี้อยู่เท่าไหร่ 20,000 นะครับยอดการถอนของ กระเป๋าตัวนี้เรารวมมาจากทุกเว็บนะครับมารวมลงตรงนี้นะครับถึง 20,000 แล้วเราก็สามารถถอนออกได้นะครับ ช้านะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ นี่ก็ช้านะครับ ระหว่างรอตัวนั้นนะครับ ผมเคยถอนไปทั้งหมดนะครับก็ 1,554 แล้วนะครับจากที่ผม ถอนออกนะครับโอเค7 วัน 8 วันที่ผ่านมานะครับประวัตินะครับ นี่นะครับ เข้ามาเช็ค balance ตรงนี้ก็ได้นะครับ balance มันช้ามากเลยนะครับนี่ครับใส่ที่อยู่บิทคอยเราตรงนี้แล้วก็เช็ค balance นะครับ มันก็บอก นี่ไม่ใช่ยอด balance ของเรานะครับตัวนี้คือ ในเดือนนี้นะครับผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาทำ ช่วงนี้เองนะครับ นี่ครับมันก็บอกว่า มันก็บอกว่าเพิ่งเข้ามา2 นาทีเมื่อกี้นี้นะครับผมส่งเข้ามา98นะครับ แล้วก็ ยอดนะครับยอดของเราทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับ 4,000 นะครับ นี่ครับ แปลภาษาเป็นภาษาไทยอีกมา การถอนจะเข้าภายใน 24 ชั่วโมงนะครับแต่ก็ การถอนเงินมาดู ก๊อกน้ำการเรียกร้องก็เยอะแยะมากมายนะครับในเว็บนี้นี่ วิธีการถอนจาก ตัวนี้นะครับ ใส่บิทคอยของเราตรงนี้นะครับนี่ครับ ใส่ มันจะใส่มาอยู่แล้วนะครับตัวนี้แล้วก็มาใส่จำนวนนะครับ จำนวนบิทคอยที่เราจะถอนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ส่งคำขอถอนเงินนะครับแล้วมันก็จะมาขึ้นสถิติอยู่ด้านล่างนะครับรอการ สถานะ ไปที่อยู่ไหนนะครับ มันก็จะขึ้นบล็อกเชนให้เรานะครับบล็อกเชนก็จะตรวจประมาณ3 วันนะครับ เข้าตรงไหน มาดูว่า นี่ครับ ก็มีภาษีเล็กน้อยนะครับ 1% นะครับภาษีในการส่งนะครับ ของเว็บนี้นะครับแต่ มันมีเว็บเยอะแยะมากมายนะครับที่มีเกมให้เล่นนะครับใน กระเป๋าตัวนี้นะครับการรวม กระเป๋ารวมบิทคอยตัวนี้นะครับ มีเกมมีบิทคอยฟรีนะครับ นี่ครับ บิทคอยฟรี นี่ครับตรงนี้ครับบิทคอยฟรี เยอะแยะมากครับให้เราเก็บนี่ครับ บิทคอยฟรีนะครับ คลิกเคลมขึ้นไปเลยนะครับนี่คือหน้าต่าง มันจะมารวมเข้ากระเป๋าตัวนี้นะครับ นี่ครับ รวมเข้ากระเป๋าตัวนี้นะครับ แล้ว 20,000 นะครับขั้นต่ำนะครับในการส่งออกเข้า ส่งเข้ากระเป๋า มารวมเข้าเว็บนี้เราส่งเข้ากระเป๋าเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ 20,000 นะครับขั้นต่ำนะแป๊บเดียวนะครับเก็บ 20,000 นี้นะครับ การถอนการอะไรก็ ผมก็บอกหมดแล้วนะครับแล้วก็ลิงก์สมัครก็อยู่ ใต้คลิปนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ topten สร้างรายได้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ